คุณผู้ชมครับรายการวันนี้ของเราจะชวนกันพูดถึงกลุ่มของคนที่มีสิทธิ์เลือกตั้งแล้วก็เป็นกลุ่มสำคัญมากๆเลยนะครับที่จะได้เลือกตั้งในครั้งนี้เป็นครั้งแรกหรือว่ากลุ่มกันที่เรียกกันว่า First Voter นะครับซึ่งกลุ่มนี้ก็ถือว่าเป็นกลุ่มที่พรรคการเมืองนั้นอาจจะต้องหันมาให้ความสำคัญสำหรับการเลือกตั้งในครั้งนี้มากๆเลยนะครับ เพราะว่าถ้ามาดูจากสัดส่วนของกลุ่มผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งครั้งแรกนี้ก็ถือว่ามีจำนวนไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับและสิ่งที่พรรคการเมืองต่างๆอาจจะต้องหันมาให้ความสำคัญก็เพราะนโยบายที่จะตอบโจทย์คนกลุ่มนี้ได้นั้นอาจจะเป็นนโยบายสำคัญที่จะสามารถทำให้คนกลุ่มนี้ซึ่งเป็นคนรุ่นใหม่นั้นร่วมกำหนดอนาคตไปด้วยกันได้นั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับคุณผู้ชมถ้าเรามาเริ่มพูดคุยถึงจุดเริ่มต้นเล็กๆของการจะมีประชาธิปไตยหรือว่าการพูดคุยแลกเปลี่ยนกันนะครับก็จะต้องเริ่มต้นกันที่โรงเรียนเลยครับซึ่งนี่ก็ถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่เราอาจจะต้องปลูกฝังกันตั้งแต่เล็กๆเลยนะครับโดยอาจจะเริ่มต้นจากการที่ให้พวกเขานั้นได้สามารถเลือกสิ่งที่ตัวเองต้องการมากที่สุดได้นั่นเองนะครับ ให้คุณผู้ชมลองมาดูบรรยากาศอันนี้ก่อนนะครับเป็นนักเรียนโรงเรียนที่สุเหร่าซีรอนะครับที่ราชสามัคคีนะครับเขตสะพานสูงกรุงเทพครับ พวกเขานั้นตอนนี้นะครับที่คุณผู้ชมเห็นกำลังเข้าคูหาครับแต่ว่าไม่ได้เลือกตั้งนะครับเป็นการเลือกอาหารกลางวันของตัวเองครับ ซึ่งนี่ก็ถือว่าเป็นโครงการที่เรียกว่าอาหารโรงเรียนดีมีทางเลือกนะครับซึ่งเป็นโครงการที่กรุงเทพนั้นร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดขึ้นเพื่อที่จะให้นักเรียนนั้นได้ร่วมกันโหวตเมนูอาหารกลางวันนะครับให้เป็นไปตามระบบของ Thai School Lunch for บี เอ็ม เอ นะครับ นอกจากนักเรียนจะสามารถกำหนดรูปแบบอาหารกลางวันตามที่ต้องการได้แล้วนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นนี้ครับก็ยังช่วยปลูกจิตสำนึกการมีส่วนร่วมได้มากเลยทีเดียวลองไปฟังเสียงของน้องๆนักเรียนกันครับ
ก็สำหรับโครงการนี้นะคะ ก็อยากจะบอกว่าสอนให้เราอ่ะได้รู้จักการเลือกตั้งประชาธิปไตยในสังคมค่ะ แล้วก็ให้เราได้มีสิทธิ์เลือกอาหารการกินของเราด้วยค่ะ
จากจุดเริ่มต้นเล็กๆในโรงเรียนนะครับมาเริ่มต้นกันที่อีกจุดหนึ่งครับที่อาจจะขยับขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับก็คือการมีส่วนร่วมขยับของกลุ่มที่เป็นเยาวชนแล้วก็คนรุ่นใหม่ที่จะร่วมกันเปลี่ยนเมืองหรือว่ากรุงเทพมหานครนะครับผ่านสภาเมืองคนรุ่นใหม่นะครับซึ่งกลุ่มนี้ครับจะเป็นกลุ่มต่อไปที่จะทำงานร่วมกับกรุงเทพมหานครนั่นเองนะครับโดยเริ่มประชุมนัดแรกไปแล้วเมื่อวันที่สิบสองมีนาคมที่ผ่านมาครับ นัดแรกของการประชุมสภาเมืองคนรุ่นใหม่หรือ Better Bangkok Discourse นะครับมีทีมผู้บริหารกทมครับที่นำโดยนายชัชชาติสิทธิพันธ์มาร่วมรับฟังข้อเสนอซึ่งเป็นการรวมตัวกันของเยาวชนอายุระหว่าง สิบห้าถึงสามสิบห้า ปี ซึ่งคนรุ่นใหม่ที่มารวมตัวกันที่ศาลาว่าการกทมสองเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาก็ไม่ได้จำกัดอยู่เฉพาะผู้ที่มีภูมิลำเนาในกรุงเทพเท่านั้นนะครับแต่เป็นใครก็ได้นะครับคุณผู้ชมที่อยากจะมีส่วนร่วมในการพัฒนากรุงเทพมหานครนั่นเองครับ โดยรูปแบบในการทำงานนั้นจะเป็นพื้นที่ที่ให้เยาวชนคนรุ่นใหม่นั้นได้ร่วมกันผลักดันข้อเสนอไปสู่ระดับนโยบาย เพื่อที่จะนำไปสู่การปฏิบัติจริงนะครับให้เป็นพื้นที่ของคนรุ่นใหม่ได้ลงมือทำแล้วก็ทดลองแก้ปัญหาครับเพื่อเป็นการเปลี่ยนแปลงกรุงเทพหลังจากที่เรานั้นอาจจะเห็นความพยายามในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาของเด็กและเยาวชนที่อยากจะมีส่วนร่วมผ่านไอเดียและการลงมือทำในหลายๆเรื่องนะครับอย่างเช่นการลงพื้นที่สำรวจเมืองช่วงก่อนการเลือกตั้งผู้ว่ากทมเพื่อรับรู้ถึงปัญหาและนำเสนอแนวคิดนะครับแต่ว่าก็ยังไม่สามารถเชื่อมต่อกับระดับนโยบายได้ ซึ่งนัดแรกของการประชุมนะครับพวกเขาได้นำเสนอสามประเด็นหลักๆด้วยกันเพื่อที่จะร่วมเปลี่ยนแปลงกรุงเทพนะครับโดยคนรุ่นใหม่สามทีมก็คือนโยบายการเพิ่มการมีส่วนร่วมของนักเรียนในโรงเรียนนะครับของทีม Student Reflect นะครับนโยบายพื้นที่สาธารณะเรียนรู้ร่วมแบบ Inclusion สำหรับทุกคนนะครับโดยทีม Playground และนโยบายการตรวจโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ด้วยตัวเองฟรีที่บ้านของทีม The Young Vision นะครับลองไปฟังเสียงของน้องๆบางช่วงบางตอนกันครับ
เราอยากจะเห็นว่าเยาวชนที่เขาอยากจะส่งเสียงอะครับ แล้วเขาไม่มีโอกาสเข้าร่วมกับพื้นที่อื่น ๆ หรือว่าเสียงเขาดังไปไม่ถึงกับผู้ที่ขับเคลื่อนนโยบายจริงๆอะครับ เราก็เลยแบบทำทั้งสองทางดึงมาเชื่อมกัน แล้วก็กลายเป็นพื้นที่ที่ คนต่างๆที่ไม่ได้สังกัดอยู่ในสภาเด็ก หรือว่าเอ่อไม่เคยจะเข้าหาหน่วยงานรัฐมาก่อนนะครับ ได้มีพื้นที่พูดคุยกับพี่ๆหน่วยงานต่างๆ แล้วก็เพื่อนๆสภาเด็กเพื่อเชื่อมงานกันจริง ๆ บรรยากาศในวันนี้ก็จะเป็นแบบว่าเอ่อพี่ผู้ใหญ่อะฟังเสียงเด็กจริง ๆ ซึ่งเราดีใจมากๆที่เกิดพื้นที่แบบนี้ แล้วก็มันจะไม่ใช่เวทีที่มานำเสนอแล้วก็ปัดทิ้งปัดตก เพราะว่า คนที่มานำเสนอครับทำการบ้านมาเยอะมาก หาข้อมูลว่าหน่วยงานต่างๆครับเขาทำนโยบายอะไรไปแล้วบ้าง แล้วมีข้อเสนออะไรที่อยากจะให้ทำเพิ่มเติม